มาครับมีใครแชร์ไปครับแชร์ไปครับ วันนี้ไม่มีใครมาเลยเอามาแล้วครับ5คนแล้วครับ โอ้ขอบคุณมากครับถูกใจแล้วใครถูกใจแล้วเนี่ย6แล้วมาไปพี่ไปแชร์ไปพี่ โอ้โหถูกใจแล้ว มาเข้ามาดูกันเยอะๆครับ เดี๋ยวรอสัก200ก่อน200คนก่อน รีเจนซี่มาแล้วครับวันนี้ ไม่มีใครมาเลยอะ รออยู่ครับรออยู่ครับโอ้โห มีใครถูกหวยกันบ้างครับวันนี้นะครับ เนี่ยพอมาแล้วก็ไม่มีใครมาเลย มาครับมาครับ แชร์ไปพี่แชร์ไปพี่มา วันนี้รีเจนซี่มาแล้วครับ โอ้โห8คนเองอ่ะ ไปพี่ไปแชร์ไป เดี๋ยวเรามาดูนะครับ งวดต่อไปนะครับ รีเจนซี่จะเป็นแบบเหมือนพระเครื่องครับ นี่ พระเครื่องก็มากับตัวเลขเสมอนะครับมาครับ มาดูก่อนนะครับวันนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับดูเพื่อความบันเทิงนะครับไม่มีใครรู้นะครับว่า หวยจะออกเลขอะไรนะครับแหมวันนี้มาดึกหน่อยเพราะว่า พอดี ไอ้นี่นะครับ เดี๋ยวแวบก่อนแวบก่อน นี่แวบก่อน นี่แวบแวบแวบให้ดูแวบให้ดูนะ นี่มาพี่ มีใครมั่งเนี่ยไม่มีใครตอบผมเลยอ่ะ คุยกันก่อนพี่คุยกันก่อนพี่ วันนี้รีเจนซี่มานะครับมาเยือนนะครับ มา37แล้ว42คนแล้ว มาครับ เดี๋ยวสัก เอาสัก200 200 200คนพี่ มาพี่ ไป โอ้โหสุดยอดครับวันนี้รีเจนซี่ มาเยือนนะครับนี่ มาดู คือเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขนะครับแล้วก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับนี่ดู แม่นางกวักพามานำโชคครับผม มีใครถูกหวยบ้างไหมนี่ ไปครับไป49แล้ว49แล้วเอา100คนมา100คนเดี๋ยว คำนวณตัวเลขให้เลย มาครับมาครับ มีใครตอบโต้ผมบ้างเนี่ย สวัสดีถ้าไม่ได้ เอ่ยชื่อใครขออภัยด้วยครับ โหตอนนี้มาเยอะแล้วครับมาแล้วเยอะครับโอ้โห40แล้วมา โอเคมาครับเอาแค่นี้พอ มีใครถูกหวยกันบ้างไหมนะครับนี่ มาดูครับงวดที่แล้วนะครับนี่ รีเจนซี่ไม่ได้มาบ่อยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับนี่ งวดที่แล้วนะครับคำนวณได้เลข625นะครับแต่เชื่อไหมพี่ ดู เลขท้าย3ตัวออก นี่4อุ้ยขอโทษครับ ออก425โอ้โหพี่ คำนวณได้625หวยออก425โอ้โหแม่นางกวัก แม่นางกวักตุ้ยนุ้ยให้เลขวิ่งจริงนะครับนี่งวดที่แล้ว แม่นางกวักตุ้ยนุ้ยนะครับวัดแสงแก้วโพธิญาณนะครับ พี่ๆท่านใดเข้ามาแล้วก็ คอมเมนต์มาได้นะครับหรือว่า โต้ตอบได้นะครับผม ชิวๆครับวันนี้มาแบบชิวๆนะครับโอ้โห มีพี่นี่เชิญให้ด้วยขอบคุณมากครับ พี่คนนี้เนี่ยเห็นอยู่นะพี่ผู้หญิงคนนี้ที่ใส่หมวก เห็นอยู่ในแบบว่าเป็นเพื่อนผมอยู่นะ นี่ งวดที่แล้วนะครับ คำนวณได้25นะครับ25แล้ว แม่นางกวักให้จริงๆครับ ให้เลขวิ่ง นี่5มางวดนี้5มานี่5มาเห็นไหม สุดยอดครับ ไม่เชื่อต้องเชื่อครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวมีเรื่องเล่าแบบ สนุกสนุกนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นเรื่องเล่าอะไรนะครับ ก็พี่ๆท่านใดถูกหวยกันบ้างไหมนะครับมาครับ วันนี้จะ สูตรผมเองนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะผมจะมาขอแม่นางกวักเสมอนะครับนี่ เป็นแม่นางกวักตุ้ยนุ้ยนะครับ ไม่ถูก เลยจ้า อะไรเนี่ยหงายเงิบจ้ารอบนี้อดเลยไม่ได้เที่ยวไหนครับผมก็ พอไม่ได้เที่ยวเหมือนกันนะครับ ใครๆก็อยากถูกหวยนะครับ เดี๋ยวมาดูครับสูตรผม นี่ ผมไม่ได้มาบ่อยนะครับ มาดูนะครับว่า สูตรผมนะครับผมจะเอางวดของงวดนี้นะ157196นะครับ มาแบบว่าคำนวณนะครับสูตรผม คำนวณงวดต่อไปนะเดี๋ยวมาดูว่างวดต่อไปจะเป็นเลขอะไร นะครับนี่ เฮ้ยปึ๊บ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 นี่196ครับ196จะเอามา เป็นแบบว่า 1นะครับแล้วก็9นะครับ6นะครับ ผมจะเอามารวมกันแล้วก็ขอแม่นางกวักนะครับนี่ ดูนะครับ ตึก ตึกโอ้โหสุดยอด สวยงามจริงๆครับ แล้วไปพี่ๆลองไปคำนวณดูนะ ผมก็ไม่ได้เก่งนะ ดูนะครับนี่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  ได้เท่ากับ10บวกกันได้เท่านี้ปึ๊ก ปึ๊กโอ้โหสวยงามมากครับ นี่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  ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก โอ้โหแล้วก็ นี่นะครับ มาบวกกันนะครับนี่นะครับแล้วก็ อย่างนี้นะครับ ปึ๊กปึ๊กปึ๊กได้80ได้อย่างนี้ครับโอ้โห สุดยอดครับพี่ๆตรงกับเลข เชื่อปะ แม่นางกวักให้เลขวิ่ง ตรงจริงๆครับมาดูครับนี่ แม่นางกวักตุ้ยนุ้ยนะครับวัดแสงแก้วโพธิญาณนี่ แม่นางกวักทรัพย์สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ของผม limited นะครับ limited เพราะอะไรนี่ ครูบาอริยชาติจารย์ให้นะครับ เป็นยังไงครับ โอ้โหสุดยอดมาก นี่เดี๋ยวมาดูกันครับ แล้วก็เป็น อะไรเนี่ย โชคลาภภูนทวีนะครับแล้วก็ วัดแสงแก้วโพธิญาณนะครับนี่วันนี้มาขอแม่นางกวักตุ้ยนุ้ยนะครับ ว่า แต่เลขวิ่งผมว่า แน่นอนครับเดี๋ยวมาดูครับว่า ผมจะเขียนเลขอะไรนะเดี๋ยวดูนะพี่ๆนี่ ผมจะเอาเลขนี้มาปึ๊ก นี่ แล้วมันตรงยังไงพี่ๆดูนะครับ โต้ต่อผมได้นะนี่ มานะปึ๊กนะครับปึ๊กปึ๊กครับ แล้วก็ เลขนี้ ปึ๊ก บวกกับเลขนี้ ปึ๊ก นั่น ได้ เลข สุดยอดครับ ปีพ.ศ. 2023โอ้โหมันจะตรงอะไรขนาดนั้นพี่ๆดู นี่ แม่นางกวักตุ้ยนุ้ย โอ้โหสุดยอดมากครับ แล้ว ผมจะเอาเลขนี้มาก็ แล้วแต่ความชอบนะครับเอามา เอาเลขนี้มา มาดูครับ นี่ ไปจัดไป นะครับ นี่ให้2เลข อุ้ยเขียนเลยขอโทษด้วยครับ ปึ๊ก <laughs> ถ้าไม่สวยขออภัยนะ โอ้โหดูดิ นี่ ปึ๊ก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  โอ้โหสุดยอดครับ แล้วผมจะเล่าประสบการณ์ที่ผมได้เลขนี้มาเพราะอะไรรู้ปะพี่ๆนี่มาดู ผมไปหาอาจารย์ผมนะผมจะเล่าประสบการณ์นะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่ๆผมไปให้อาจารย์ผมเข้าไปในป่าลึก มีอาจารย์ผมมา ผมไม่สามารถจะบอกได้ว่าในป่าลึกนั้นน่ะไปที่ไหนจังหวัดอะไรนะครับ ผมเข้าไปหาอาจารย์ผมพอผมถึงอาจารย์ปุ๊บ นะครับ อาจารย์วันนี้อาจารย์มาปลุกเสกให้ผมหน่อยนะครับ ผมก็เลยเอาแบบว่า ผมก็หยิบ ไอ้พระเครื่องอ่ะ ใน เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง ขอพี่รอผมแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปเอาอุปกรณ์ก่อน รอผมแป๊บนึง มาแล้วครับมาแล้วครับขออนุญาตที่ให้รอครับ ขออนุญาตที่ให้รอครับผมนี่ ปังปังขอบคุณครับผมวันที่1ออก อีกเหรอครับ เดี๋ยวก่อนครับพี่ใจเย็นๆงวดที่แล้วใครถูกมั่งครับไหนบอกผมหน่อยผมให้ไป25มีใครถูกไหม แล้ว งวดที่แล้วเนี่ยออกเนี่ย425ผมเขียน ถ้าใครดูผมนะเนี่ย625มันต้องมีคนถูกพี่ๆ นี่ ถ้าใครตามผมต้องมีคนถูกเพราะว่าซื้อมั่วไง อาจจะใครจะอาจจะซื้อ425ผมไม่แน่ใจนะมีใครถูกบอกผมด้วยนะ แต่ผมไปหาอาจารย์ผมนี่ ผมจะมีไอ้ไข่ไปด้วยผมจะเอาไอ้ไข่วัดเจดีย์ให้อาจารย์ผมปลุกเสกนะครับ แชร์ผมด้วยครับกดไลค์กดแชร์ผมด้วยพี่แชร์ไปพี่ นี่นะครับผมไม่ได้มาบ่อยๆนะผมจะมาตลอดทุกวันหวยออกนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูนะ ผมเข้าไปหาอาจารย์ผมในป่าใช่ปะ อาจารย์ ปลุกเสกให้ผมหน่อย นะครับผมจะเอาไอ้ไข่เนี่ยไปปลุกเสกแล้วก็ มาขอเลขไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ นี่แล้ว พอผมไปหาอาจารย์ผมใช่ปะพอถึงอาจารย์ผมใช่ปะเชื่อไหม อาจารย์ผมโอ้โหลูกศิษย์เยอะ อยู่ในป่าลึกครับ เชื่อไหม นี่ ผมก็อาจารย์ ปลุกเสกให้ผมหน่อย เอ้าผมก็ยื่นให้อาจารย์ผมก็หยิบปุ๊บ อาจารย์ผมก็ท่องคาถาอะไรไม่รู้ แกก็สั่นปึ๊บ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  สั่นแบบเนี้ย โอ้โห ลูกศิษย์เอ้ย เอ็งเอาอะไรมาให้อาจารย์ปลุกเสกวะ ผมก็ขนลุกเลยเนี่ยดูดิ นี่ ลูกศิษย์เอ็งเอาอะไรให้มาเอามาให้อาจารย์ปลุกเสก ผมก็บอกว่า เฮ้ยอาจารย์ ของดีขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์ก็สั่นใหญ่เลยโอ้โหปึ๊ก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 สั่นโอ้โหของเองดีเองเอาคืนไปอาจารย์ไม่ต้องเป่า เขาคืนให้ผมเชื่อไหม ผมขนลุกเลย หยิบมาปุ๊บ อาจารย์ ผมหยิบผิดผมหยิบเหรียญบาทโอ้โห แซบเลยขนาด ผมจะหยิบไอ้ไข่ให้อาจารย์ผมใช่ไหม แต่ผมหยิบผิดผมไปหยิบเหรียญให้อาจารย์อาจารย์สั่นใหญ่เลยโอ้โห ปึ๊กปึ๊กของเองดีเอาไปโอ้โห อาจารย์ลืมบอกไป ผมหยิบเหรียญให้อาจารย์ ไม่เป็นไร มีแบบค้าขายดีไหมคะ โหพี่ <coughs> ค้าขายดีต้องอยู่ที่ วาจานะพี่ผมก็ไม่ค่อยได้เก่งนะครับผมก็ ไม่ได้เก่งทางด้านค้าขายนะครับแต่ว่า ถ้าพูดเก่งพูดเพราะก็ ขายดีแน่นอนครับบอกได้เลยพี่อะไรเนี่ย พี่ธนยวนนะครับ แต่ต้องพี่ต้องพูดตลกด้วยนะเพราะสมัยนี้ต้องพูดตลกนะถ้าไม่ตลกเขาไม่ค่อยสนุกนะพี่ แนะนำนะพี่อย่าหาว่าน้องแนะนำแล้วกันแล้วก็ ถ้าพูดตลกต้องมีคนดูครับนี่โอ้โหนี่โอ้โหแซ่บเลย แล้ว ตานี้บอกอาจารย์นี่ของจริงแล้วอ้าว เมื่อกี้หยิบ <laughs> เหรียญให้อาจารย์อาจารย์สั่นใหญ่เลยโอ้โหแซ่บเลย มาดูครับวันนี้หยิบอันนี้ให้อาจารย์นี่ อาจารย์ ปลุกเสกให้ผมหน่อย มา อาจารย์ก็ปลุกเสกให้ผม อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับบอกไว้ก่อน อาจารย์ก็เอาไปปลุกเสกปุ๊บ อาจารย์ก็ท่องคาถาแล้วมือมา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  เอ็ง เอามือแบมือมาผมก็แบมือไปปุ๊บ มา เดี๋ยวอาจารย์จะเป่าคาถาให้ เอ้า รอรับฟังคาถาอาจารย์ผมก็ท่องมือมามือมามือมา อาจารย์เป่าคาถา พุ่ โหตกใจเลย อะไรร่วงที่มือไม่รู้ผมไม่ได้ยังไม่ได้มือเงยหน้าไงแต่ว่าสัมผัสที่ว่า เฮ้ยอะไรร่วงมาที่มือปุ๊บ ผมก็กำ โอ้ยผมกะผมได้ของดีได้เลย ผมก็เงยหน้ามาอาจารย์อันนี้อะไรอ่ะ มันแปลกๆนะ อ๋อ อาจารย์ขอโทษทีฟันปลอมอาจารย์เองโอ้โหแซบเลย อาจารย์ผมเป่าฟันปลอมเป่าคาถา ฟันปลอมร่วงใส่มือโอ้โหแซบเลยโอ้โหอาจารย์ ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเมื่อกี้หยิบผิดเอาเหรียญไปให้สั่นใหญ่เลย รอบนี้มาเป่าฟันปลอมให้อีกโอ้โหแซบเลย แน่นอนเลยอาจารย์ผมโอ้โห นี่มาดู พี่ท่านใดมีความรู้ก็แนะนำได้นะครับ วันนี้ FC ผมไม่มาเลยวันนี้ นกน้อยยายสีเอามาครับ นี่นะครับ งวดนี้นะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับไม่มีใครรู้นะว่าหวยจะออกเลขอะไรนะครับ แต่วันนี้โหดีใจมากเลยพี่ๆมาดูผมเยอะมากเลย โอ้โห แต่เมื่อกี้เจอฟันปลอมอาจารย์ไป ฟันปลอมไม่เท่าไหร่ เจออะไรพี่ๆเหรียญบาท โอ้ อาจารย์สั่นใหญ่เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หยิบผิดให้อาจารย์นี่ โอ้โหแซบเลย โอ้โห มาครับมาครับ งวดที่แล้วนี่งวดที่แล้วเนี่ยใช้สูตรเดิมเลย สูตรวันที่16ธันวานะครับแล้วก็ เนี่ยแล้วผมก็ใช้สูตรเดิมตลอดนะนี่ปึ๊บ ปึ๊ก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 ได้เลขนี้ปึ๊กปึ๊ก แล้วแม่นางกวักไม่ธรรมดาให้เลขวิ่งอีกแล้วครับนี่ เป็นไง ช่องผมจะเกี่ยวกับ ไอ้ที่ว่าอะไรนะ เรื่องตัวเลขแล้วก็เรื่องพระเครื่องนะครับนี่ ถ้าใครเฮ้ยพี่ ผมเห็น อาจารย์ผมสอนมาพี่ๆเห็นอะไรปะ เฮ้ย นี่ พี่ๆเห็นอะไรไหมตรงเนี้ย เนี่ย เห็นปะ มีใครเห็นมั่งคอมเมนต์ผมหน่อย ผมเห็นเลยพี่ โหขนลุกเลย เฮ้ย เป็นไม่ได้ไง เห็นปะครับมีใครเห็นมั่งบอกผมหน่อยคอมเมนต์ผมหน่อย มีใครเห็นอะไรไหม เนี่ยเฮ้ยวิ่งใหญ่เลย มีใครเห็นบ้างครับ พี่ๆคอมเมนต์หน่อย มีใครเห็นบ้างตรงเนี้ยเฮ้ยเนี่ย มีใครเห็นบ้างพี่ โหขนลุกเลย พี่มีใครเห็นบ้างตอบผมหน่อยพี่ ขอบคุณครับที่กดหัวใจให้พี่ครับ พี่มีใครเห็นอะไรบ้างไหมตรงเนี้ย ขนลุกเลย นี่ โห โหไม่มีใครตอบเลยมีใครเห็นไหมเห็นอะไรพี่ ไม่เห็นค่ะ พี่เห็นอะไรพี่ อันนี้พี่ไม่เห็นไม่เป็นไรเพิ่งเข้ามาค่ะครับผมมีใครเห็นเลขตรงนี้ไหม เห็นอะไรคะ พี่เห็นไหม ตอบผมหน่อย มันขยับไม่ใช่มันเป็นตัวเลขพี่ แวบๆเห็นไหมเห็นไหมอันนี้ไม่ใช่พี่อันนี้63ผมเขียนไว้ผมหมายถึงตรงนี้มีใครเห็นบ้างไหมเนี่ย ผมเห็นเลย โห ขนลุกเลยอาจารย์เป่าให้ผมเมื่อกี้ ไม่ใช่พี่เลข3ผมเขียนไว้ผมหมายถึงตรงนี้ที่ว่าง ไม่ใช่5พี่ตรงนี้ตรงนี้ ไม่ใช่โอ้โห11ไม่ใช่พี่ตรงนี้เนี่ยเห็นจ้าๆเลยเนี่ยเลขตัวเดียวเลขตัวเดียวเลย ไม่ใช่พี่ พี่จิละ ไม่เห็นค่ะ0หรือเปล่าไม่ใช่พี่ไม่มีใครเห็นเลยเหรอ7จริงๆพี่ผมเห็นจริงๆเนี่ย เห็นก็บอกเดี๋ยวผมบอกแน่พี่ KAW ไม่ต้องกลัวผมบอกแน่ ไม่ใช่พี่ผมเห็น นี่ เอามา เดี๋ยวถ้า500ผมบอกเลย500คนตอนนี้467มาไม่มีพี่มีผมบอกเลยผมเห็นจะอาจารย์ผมเป่าคาถามานี่ จริงๆมีเห็น ถ้า500คนเดี๋ยวผมจะบอกเลยผมว่าผมเห็นเลขอะไรเดี๋ยวผมจะให้ดูเนี่ยตรงนี้นะ ไอ้ไม่เกี่ยวตรงนี้เลข3ผมเขียน ไม่เกี่ยวพี่ตรงเนี้ย500คนเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมบอกเลยผมเห็นแน่นอนแล้วผมจะบอกเลยว่า ถ้าผม บอกนะพี่ๆจะอ๋อเลย เนี่ย ตรงนี้ ไม่ใช่ ผมขอ500คนมา พี่แชร์ไปพี่แชร์ไป ใกล้แล้วพี่ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้ถึง500 โอ้โหพี่แชร์ไปแวบๆมา เดี๋ยวถ้าผมบอกนะพี่ๆจะบอกว่า เฮ้ยจริงว่ะแบบที่น้องเห็นพี่ก็เห็นเหมือนน้อง มา500คนมา ถ้า500ผมใจนี่เลยผมจะบอกมา กล้องมันไม่เห็นได้ไงเห็นพี่ จริงๆผมบอกเลยเห็นจริงๆอาจารย์ผมอะเป่าให้เมื่อกี้ ถ้าผมบอกแล้วผมไปแล้วนะ เอ้าพี่ๆ เห็นอะไรเดี๋ยวผมจะบอกมา ไม่ใช่ไม่ใช่แหมมันเป็นเงาโอ้โห อะไรนะเงาอะไรนะ เห็นนิ้ว <laughs> โอ้โห รอ ร้องอ๋อครับผม เดี๋ยวดู เนี่ยตรงนี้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 นี่ตรงนี้ มา500 500เอาผมบอกแล้วผมไปแล้วนะ รอมา เอาเสือ400แล้วว่าจะเอา500คนเท่าหน่อย โอเคผมจะบอกแล้วนะว่าผมเห็นเลขอะไรนะ พี่ผมจะบอกแล้วนะผมบอกผมไปเลยนะพี่ๆ แล้วเจอกันอีกทีนะครับวันที่16นะครับ มาผมจะหยิบให้ดู เดี๋ยวผมท่องคาถาก่อน อะไรนะ เดี๋ยวท่องคาถาก่อน เขารู้ได้ไงว่าคอยเป็นเขมรนะ มาผมหยิบแล้ว มา ผมจะหยิบให้ดูนะ มันเป็นเลขถ้าผมหยิบมามันจะเป็นเลขนะพี่ๆดูนะครับ หยิบแล้วนะ อ้าว ปั๊บ มาเพราะเป็นเลขอะไร ได้แล้วพี่ๆนี่ เห็นกันยังครับ เห็นยัง เห็นยังพี่ๆ เนี่ยเห็นยังเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเกาหลีน่ะเนี่ยหยิบให้ดูแล้วเนี่ย เฮ้ <laughs> นี่ไง heartbeat heartbeat เลข heartbeat กำ <laughs> นี่ เห็นกันยัง หัวจะปวด <laughs> แหมพี่มันก็ต้องมีมุกกันบ้างไปนอนก่อนโอเค โอ้โหนี่เนี่ยหยิบมาให้แล้ว รักทุกคนครับผม ขอบคุณมากครับวันนี้ที่ติดตามนะครับ นี่ ขอไปนอนก่อนพี่อะไรเนี่ยฮีโร่บอก นี่ ขอบคุณมากครับวันนี้ที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับไปดีกว่าโอเคจบครับ นี่เต็มคาราเบลขอบคุณมากครับผม เต็มการบูนดีกว่าพี่นี่ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ อีก15วันนะจ๊ะเจอกันโอเคพี่ แล้วถ้าผมไม่เจอพี่นะ นี่ โอ้โหเนี่ยทีเงี้ย500โอ้โหคนยังเยอะอยู่เลยอะ คนยังเยอะอยู่เลยไม่อยากไปเลยอะ พี่ๆจะให้ผมเล่าเรื่องอะไรไหม ให้ผมเล่าเรื่องอะไรไหม คนกำลังเยอะเลย มีพี่ๆจะให้ผมเล่าเรื่องอะไรปะ ตกลงอะไรก็นี่ไงพี่ ไม่ใช่นี่ผมหยิบมานี่พี่มันเป็นมุกมันเป็นมุกนี่หยิบมาปุ๊บ I love you ทุกคน เห็นยัง เห็นเลขยัง ปั๊บ หยิบเลขมาปุ๊บ I love you ฮัน เพิ่งมาค่ะโอ้โหคนกำลังเยอะเลย มัน พี่จะให้ผมเล่าอะไรอ่ะ หยิบสองมา <laughs> ไม่ใช่หยิบอันนี้มาให้ พี่กุสุมา หยิบนี่ I love you หวยอะไรครับ หวยไทยนี่นะครับ งวดต่อไปนี่นะครับ สูตรผมมันเป็นสูตรที่ว่าหวยออกมา โอ้ย ไม่ต้องโอ้ยพี่ I love you นี่หยิบมาปั๊บ ผมไม่ได้เห็นเลขอะไรหรอกผมเห็นอันเนี้ย